เอาละครับยกนี้นะครับดวลเข่าแลกกันสนุกเลยหลานย่าโมนี่เปิดเกมมีแข้งต่อยหมัดแล้วก็ปล้ำใน สิงห์คีรีเองก็คอยไล่แขนแล้วก็แทงโต้ตลอดนะครับเรียกว่าวงในนี่ถือว่ายังคู่ขี้สูสีวงนอกนี่แข้งซ้ายเต็มชายโครงเหมือนกันครับสิงห์คีรีพอหลุดนี่ก็โดนโต้หลานย่าโมเบียดเข้าหาปล้ำในนะครับพยายามจะกดแขนเอาไว้ดูนะครับตีโอ้โหมาโดนบิดเหลี่ยมล้มลงไปอีกครับ
อ่ะยกนี้ยกสามนะครับเกมเปิดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับซ้ายหน้าไปแข้งขวาคืนไปครับหลานยาโมอ่ะขึ้นคออ่ะโดนตีไปก่อนเลยอ่ะวงในเหลือกันอยู่ตีอ่ะดูครับดูจังหวะจับหลานยาโมจังหวะขวางของสิงห์คีรีครับมาต่างฝ่ายต่างก็งัดกันมาสู้กันมาเต็มที่ยกนี้ครับ
เอาต้องเบียดเข้าไปต่อยท้องต่อยหน้าแล้วตอนนี้ต้องบู๊อย่างเดียวหลานย่าโมชวนทะเลาะไปเรื่อยสิงห์คีรีก็ไม่ยอมดูวงในดูจังหวะบิดโอ้โหไปเสียหลักเสียเหลี่ยมนะครับลูกนี้
ว่าขี่ม้าส่งเมืองเลยครับร้อย